ก็มาดูที่สวนฟักทองนะ ฟักทอง รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ ข้าวตอกนะ ลายข้าวตอก ให้ลูกจะตามเถาอย่างเงี้ยตามเครือเถา ฟักทอง จะให้ผลดีก็ ติดเกสรเนาะแตะเกสร เอาเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย แตะ แตะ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 ให้ติด เป็นแถวไป ถ้าปล่อยเองตามธรรมชาติลูกก็จะไม่ค่อยดก ไปตามเถา ลูกไม่ดก ต้องใช้ดูมันแตะ มันแตะเกสรนะ เกสรเอาเกสรตัวผู้ ไปแตะกับ ที่เป็นลูกๆอยู่นะลูกเล็กๆประมาณ ลูกเล็กๆประมาณลูก ปิงปองนะ ลูก แล้วไปแตะแล้วก็จะติดลูกก็จะ ไม่เน่าไม่เสียไปเนาะ ถ้าปล่อยเองธรรมชาติก็จะ ไม่ได้ผล ไม่ได้ผล ดี ดอกที่เริ่มจะเป็นลูกนะ ที่เห็นว่าเป็น ก็เอาเกสรไปเตะให้ไม่ให้ มันเป็นผลติดเนาะ ไม่เน่าเสียไป พอได้ขนาดก็โตขึ้นไป ถ้าพูดถึงราคาก็ ไม่พูดถึงราคาก็ ขาดไปเนาะ ราคาฟักทองก็ดีดันขึ้นมาแล้วล่ะ ได้เกรดก็ลูกละ10 โลขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ โลละ6 บาทแล้ว6 บาทขึ้นไป6 บาทตันหนึ่งก็คูณเข้าไปเนาะ นี่ก็ใช้ระบบน้ำและช่วยในการทำเกษตร ระบบน้ำช่วยน้ำวิ่งตาม ท่อเมน แล้วก็เอาสายยางวิ่ง ไป หยดตาม ต้น